ถึงละ
โอเคสวัสดีครับน้องๆวันนี้นะฮะเดี๋ยวหลังจากที่คนขอกันมาเยอะว่าให้พี่อยากฟังเสียงท่อ R6 ของพี่นะเดี๋ยวพี่จะพามาดูว่าเสียง R6 มันจะเป็นยังไงนะของพี่นะมามามาดูกัน วันนี้เราอยู่ในสนามนะเราไม่ได้มาเบิ้ลที่ทั่วไปนะน้องๆ เดี๋ยวให้ดูให้ดูท่อนะ ดูนะ
ยอดอ่ะ โคตรจี๊ดเลย
แตก เป็นไงน้องเสียงลั่นนะเสียงลั่นนะ
ไอ้เหี้ย
ยอดสุดยอด
สุดจริง
พอพอ ประมาณนี้ประมาณนี้ อันนี้เราอยู่ในสนามนะย้ำนะ
ใช่ใช่ใช่
โอเคสนามแดกคลองห้านะทุกคน โอ้ยสิบเอ็ดจุดสี่ห้านะ
<laughs> ดูดิ
เดี๋ยวพี่จะลงบ้าง
นี่
เดี๋ยวพี่จะลงแล้วก็ออกตัวเกียร์หก
เออ
ทำลายสถิติใหม่ห้าสิบวิ
โอเค ออกสักสักเกียร์ห้าเกียร์หกนะเฮีย
เออเออเออ
โอเค
โอเคโอเคขอบคุณมากเจอกัน
ครับผม